ปัญหาฝุ่นควันและไฟป่าเป็นปัญหาที่พื้นที่ภาคเหนือกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้นะครับ หลายฝ่ายพยายามที่จะร่วมมือกันแก้ไขปัญหา อย่างเช่น Gen C Reporter วันนี้ที่จะพาไปติดตามภารกิจของคนรุ่นใหม่นะครับ พวกเขาเห็นความสำคัญของปัญหานี้ก็เลยอาสาเข้าไปมีส่วนร่วมในการดับไฟป่าในพื้นที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ติดตามจากรายงานครับ
การลงพื้นที่ดับไฟป่าในสถานการณ์จริง หลังจากการอบรมเติมทักษะความรู้เบื้องต้นในการดับไฟป่าใน สี่ ชั่วโมง น้องเยาวชนที่เห็นอยู่นี้ เป็นคนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่อาสาเข้าร่วมช่วยในภารกิจเฝ้าระวังและดับไฟป่า หลังจากทีมศูนย์อาสาสมัครไฟป่า จากมูลนิธิกระจกเงาเปิดรับอาสาสมัคร
ตรงนี้ไกลนะครับ น่าจะไปประมาณสักหนึ่ง
ซึ่งน้องๆบอกว่าถือเป็นการใช้เวลาว่างมาเรียนรู้กระบวนการดับไฟป่าร่วมกับพี่ๆมูลนิธิกระจกเงา และพี่ๆเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าในพื้นที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ส่วนตัวก็ได้ได้เข้าร่วมอาสาครั้งนี้เพราะว่าได้เห็นจากทางเพจเนาะเพจของมูลนิธิกระจกเงาเนาะแล้วก็เขาอาสา อาขอคนที่แบบเคยวิ่งเทรลหรือว่าอะไรที่มีพละกำลังเหมือนกับว่าแล้วส่วนตัวเราก็วิ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบลองอาสามาดูเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น คือส่วนตัวก็เพิ่งจบใหม่มาแล้วก็เป็นยุคของโควิดอะครับแล้วก็ยังไม่มีงานอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งเราก็ว่างด้วยเราก็เลยอยากอยากลองมาร่วมดูครับว่ากระบวนการการทำงานเขาเป็นไงบ้างแล้วก็ อยากเรียนอยากรู้ถึงปัญหาครับว่าจริงๆแล้วมันมีไงบ้าง
ก่อนลงพื้นที่ปฏิบัติการดับไฟป่า น้องๆเยาวชนต้องฝึกทักษะการดำเนินงานร่วมกันเป็นทีม และแนวทางในการปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยก่อนออกปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งเป็นการเรียนรู้วิธีการเผชิญกับไฟเบื้องต้นแล้ว ยังเป็นการสร้างความตระหนักในด้านผลกระทบของปัญหาไฟและฝุ่นควันที่เรากำลังเผชิญอยู่ ให้คนรุ่นใหม่หันเข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาให้มากขึ้น
ได้ออกมาช่วยอาสาในเรื่องของการดับไฟเนี่ย อาจจะเป็นจุดที่แบบช่วย ทำให้คนอื่น หรือคนในรุ่นเดียวกันเนี่ยรู้สึกว่า ปัญหาเรื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะครับ กระทบกับทุกคน สักขนาดผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันกระทบกับผมเยอะเลย และคนอื่นๆล่ะครับที่อายุมากกว่ามีปัญหาทางด้านการ สุขภาพอย่างน้อยอ่ะมีโครงการที่ให้เรามาช่วยเป็นอาสาในการไปดับไฟ ถึงแม้จะช่วยไม่ได้มากเนี่ยใช่ไหมครับแต่ก็อย่างน้อยผมก็รู้สึกว่าได้เป็น ฟันเฟืองหนึ่ง ในการที่จะได้ช่วยปัญหานี้ให้คนในรุ่นวัยเดียวกันได้เห็นว่าปัญหาเนี่ยเป็น ปัญหาที่สำคัญมากๆครับ
คนรุ่นใหม่เข้ามาเนี่ยก็จะให้บทบาทในการเป็นฝ่ายสนับสนุนนะครับ โดยเฉพาะการทีมที่ทำเรื่องการลำเลียงน้ำเข้าไปสนับสนุนทีมที่เขามีถังฉีดน้ำอันที่สองเนี่ยเราจะมีระบบ เดินสายสายยางนะครับ แล้วก็ต่อปั๊มน้ำเพื่อจะผลักดันน้ำเนี่ยขึ้นไปบนบนดอยนะครับเพื่อไปสนับสนุนทีมที่เขาจะมีถังฉีดน้ำอีกทีหนึ่งดังนั้นเนี่ยภารกิจคนรุ่นใหม่ที่มาร่วมเป็นอาสาสมัครเนี่ยเขาก็จะได้มาสนับสนุนตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือได้มองเห็นระบบการทำงานแบบเป็นทีมแบบแยกส่วนกันทำและสนับสนุนซึ่งกันและกัน
กิจกรรมในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความตื่นตัวของเยาวชนที่เข้ามาเป็นกำลังในการช่วยเหลือและสนับสนุน เข้ามาเรียนรู้กระบวนการดับไฟป่าจากสถานการณ์จริง และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันอย่างจริงจัง อมลพร หมอกแก้ว รายงาน